สวัสดีค่ะ ช่อง Anchana ที่ดินระยองนะคะ ช่องของเราทำการซื้อขายที่ดินนะคะ บริการซื้อขายที่ดินในเขตจังหวัดระยองนะคะ อำเภอเขาชะเมาแกลงวังจันทร์ วันนี้เราก็มีสวนทุเรียนนะคะ แปลงนี้เนื้อที่หนึ่งไร่มานำเสนอนะคะ มีทุเรียนทั้งหมด ยี่สิบ ต้นนะคะ หมอนทองต้นอายุ สี่ ปีก็ สิบห้า ต้น และมีมูซันคิง มีหมอนทองเพิ่งปลูกอายุ สองสาม ปีอีกประมาณ สามสี่ ต้นนะคะ มีมังคุดมีเงาะให้กิน ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะคะ มีเพื่อนบ้าน ด้านหน้าจะติดถนนกว้างประมาณ ยี่สิบเอ็ด เมตรนะคะ ความลึกอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสี่ เมตร มีเงาะโรงเรียน สาม ต้นนะคะ แล้วก็มีทุเรียนชะนีมังคุด มีขนุน มีทุเรียนมูซันคิงอีกอย่างละต้นสองต้นนะคะ เป็นสวนผลไม้ผสม จะเน้นไปที่ทุเรียนนะคะ มีห้องเก็บเครื่องสูบน้ำนะคะ มีห้องน้ำให้เข้าเวลามาทำธุระที่สวนนะคะ รูปแปลงพื้นที่สวยค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตรงนี้เราต่อเติมอีกนิดหน่อยสามารถทำเป็นบ้านพักในสวนได้เลยนะคะ ด้านหลังติดคลองมีน้ำตลอดทั้งปีเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาสวนทุเรียนแปลงเล็กอยู่ใกล้กรุงเทพนะคะ แปลงนี้ขอแนะนำเลย สวนสวยมีผลไม้พร้อมให้ทานทุกอย่างนะคะ สนใจสามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ เก้า ห้า นะคะ Anchana ค่ะ ฝากติดตามเพจซื้อขายที่ดินแกลงวังจันทร์เขาชะเมานะคะด้วย แล้วก็ช่อง YouTube Anchana ที่ดินระยองนะคะ ขอบคุณค่ะ